สวัสดีครับ ลุงอ้วน789 Channel มานำสาระดีๆมาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆอีกแล้วครับ วันนี้ลุงอ้วนจะมาพูดถึง การตั้งโลโก้ของรถ ในวิทยุ Android ที่เป็นเวอร์ชัน9 เวอร์ชัน10นะลุงอ้วนจะมาบอก2รุ่นเลยวันนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งข้อ 2 คือตั้ง วอลเปเปอร์หน้าจอหรือ ภาพพื้นหลังหน้าจอนะ ของ Android เหมือนกันเวอร์ชัน9เวอร์ชัน10นะทำยังไงวันนี้มาดูกัน นะลุงอ้วนมี คำตอบ มาเฉลยให้ทุกขั้นตอนเลยวันนี้ว่าเข้าเมนูอะไรไปตั้งอยู่ตรงไหน นะเดี๋ยวมาดูกันครับ เรามาเริ่มเลยครับ ลุงอ้วนจะเอา จอ Android ที่เป็นเวอร์ชัน9มาก่อนนะว่ามันตั้งยังไง นะ วิธีเข้าไปตั้งโลโก้มันนะเวอร์ชัน9นะ ง่ายๆเลยเวอร์ชัน9เนี่ย เข้ามาปุ๊บมันจะขึ้นนี้เลย ง่ายๆมากเลยถ้าเวอร์ชัน9นะเข้าไปตรงนี้ นี่ บางคนยังไม่รู้ว่ามันจะตั้งยังไงมันมีโลโก้ประจำ ที่จะตั้งให้เข้ากับรถเราหรือเปล่า นะ เวลาตั้งนะก็เข้าตรงนี้เลยสมมติว่ารถ Honda ก็เข้าตรงนี้เลยนะแล้วก็บอกว่าตกลงตรงนี้นะ เรียบร้อยแล้ว นะ เวลาเปิดเครื่องแล้วปิดเครื่องใหม่นะเดี๋ยวอ้วนจะทำให้ดู เห็นไหมมันจะขึ้นโลโก้รถ ที่ลุงอ้วนตั้งให้ดูเมื่อกี้นี่ นะก่อนที่เครื่องมันจะทำงานนะมันจะขึ้นโลโก้ก่อน โอเค อีกแบบหนึ่ง มีน้องๆ ถามลุงอ้วนบอกว่า โทรมาถามลุงอ้วนบอกว่า เฮ้ยลุงอ้วนมันไม่มีคำว่าโลโก้จะให้ผมทำยังไง นะ มันไม่ขึ้นคำนี้ นะ บางคนตั้งไม่เป็นแล้วทีนี้เป็นเรื่องยากละ Android เวอร์ชัน9เหมือนกันนะ วิธีเข้านะถ้ามันไม่มีตัวนี้นะไม่มีเลือกโลโก้เนี่ยนะให้เข้าตรงนี้นะ เห็นไหม แล้วก็เลื่อนหน้าจอขึ้นมานะ ตรงคำว่าระบบนี่นะ นี่นะ แล้วก็เลื่อนขึ้นอีกทีหนึ่งนะทำตามลุงอ้วนก็ได้เกี่ยวกับอุปกรณ์เนี่ยนะเข้าตรงนี้นะ ทีนี้ เราจะทำไงเนี่ยเราให้เราดูตรงนี้นะ คือแนวรุ่นนะกับ รุ่นของระบบปฏิบัติการเนี่ยนะสองอันเนี่ยนะ ให้เราแตะสลับกัน1 2นะ3ครั้งนะมันจะเปลี่ยนมาเป็นหน้านี้ นะแล้วก็ให้เราเข้าตรง Other นี่ นะแล้วก็เลื่อนขึ้นมานะ เลื่อนขึ้นมามันจะมี โลโก้ select เห็นไหม แล้วก็แตะเข้าไปตรงนี้ มันก็จะเลือกได้เหมือนกันกับที่ลุงอ้วนพาทำเมื่อกี้นี่ เราจะเลือกโลโก้ไหนก็ได้ นะ พอเลือกโลโก้สมมติว่าโลโก้หลักของมันเลยคือตรงนี้ แล้วก็บอกตกลง นะอันนี้เป็น Android เวอร์ชัน9นะน้องๆเพื่อนๆพี่ๆทุกคนก็ดูแล้วก็ถ้ายังไม่เข้าใจก็ดูซ้ำๆก็ได้ตัวนี้มันทำยากหน่อยนะ โอเค นะ สำหรับ Android เวอร์ชัน9นะ ก็ประมาณนี้ นะเดี๋ยวลุงอ้วนจะให้ดูที่เป็นเวอร์ชัน10ทีนี้มันทำยังไง นะ ลุงอ้วนพามาดู ที่เป็น Android เวอร์ชัน10ทีนี้ นะ ทำยังไง วิธีตั้งยังไง ทีนี้ลองลุงอ้วนเข้าไปตรงสี่เหลี่ยมนี่นะ ตัวเนี้ย มันจะไม่มีตั้งโลโก้ให้ นะมันจะซ่อนอยู่ข้างใน นะถ้าเป็น Android เวอร์ชัน10นะ ที่เป็นขึ้นหน้าไอคอนอย่างนี้นะ ให้เพื่อนๆดูไว้ให้เข้าตรงฟันเฟืองนี้เหมือนกันนะ พอเข้าฟันเฟืองปุ๊บเนี่ย ให้เรามาตรงนี้นะ การตั้งค่ารถยนต์เนี่ยนะ เลื่อนขึ้นมานะแล้วก็อันสุดท้ายเลยการตั้งค่าเพิ่มเติมเนี่ยนะ ทีนี้มันถามรหัสแล้วเราจะใส่รหัสอะไรทีนี้ใส่8 4ตัว1 2 3 4นะแล้วก็กดตกลงอย่างนี้นะ พอได้หน้านี้แล้วเราก็เลื่อนขึ้นมา เห็นไหมอยู่ท้ายสุดเนี่ยมันจะมีโลโก้ นะ เราอยากได้โลโก้อะไรเราก็เลือก นะเหมือนลุงอ้วนที่ลุงอ้วนพาทำเมื่อกี้เนี่ย นะ วันนี้ขับ ป๊อตหน่อยนะ แล้วก็ตกตั้งค่าโลโก้ก็ตรงนี้เลยทีนี้ พอได้โลโก้แล้วเราก็ยืนยันมัน นะ ตัวนี้จะไม่มันอยู่ลึกหน่อยนะถ้าน้องๆดูไม่ทันก็ฟังไม่ทันก็ดูซ้ำอีกทีนึง นะโอเค นะ ทีนี้ลุงอ้วนจะพาตั้ง วอลเปเปอร์คือภาพพื้นหลังของหน้าจอ นะตอนนี้มันเป็นมืดๆใช่ไหมดำๆใช่ไหมลุงอ้วนจะพาตั้งว่ามันตั้งได้ภาพพื้นหลังมันเนี่ย นะ เวลาตั้งนะให้เข้าตรงฟันเฟืองนี่นะ แล้วเราก็มาตรงนี้ง่ายๆเลยตรงนี้มันจะมีการแสดง เห็นไหมการแสดงผลเนี่ยเห็นยัง wallpaper sleep ขนาดตัวอักษรเนี่ยเข้าตรงนี้ นะ เห็นตรงนี้ไหม wallpaper เราก็คลิกเข้าไปตรงนี้ นะ อันนี้ภาพพื้นหลังเนี่ย wallpaper เนี่ย นะขึ้นมาแล้วเราก็เลื่อนเอา เลื่อนหา อันนี้ตั้งง่ายๆไม่ยากอันนี้เราอยากได้วิวสวยๆเลยก็อย่างนี้ นะพอเลือกเสร็จแล้วเราก็มาคลิกตรงนี้ตั้ง wallpaper นี่ นะเดี๋ยวเราไปดูว่ามันขึ้นให้เราไหม เห็นไหม เราก็จะได้ background สวยๆของหน้าจอ Android เรา นะอันนี้เป็นของเวอร์ชัน9นะ ตั้งง่ายๆ เปลี่ยนได้ เขาให้มาเยอะ นะ ลองเล่นดูลองใช้ดู นะโอเค ลุงอ้วนพามาดู วิธีตั้ง หน้า wallpaper ของ Android เวอร์ชัน10นะที่มันขึ้นหน้าอย่างนี้นะ ก็เข้าไปเหมือนกันเข้าไปตั้งค่าเหมือนกันนะก็มาที่ wallpaper ง่ายๆเหมือนกันอันนี้ก็ไม่ยาก นะเพียงแต่ว่าลุงอ้วนมาทำให้ดูว่ามันแต่ละเวอร์ชันเนี่ยมันอาจจะดูคนละที่กันหน่อยเข้าตรง wallpaper เข้าตรง wallpaper อีกทีนึงเห็นไหม มาเราก็เลื่อนหาตรงนี้ นะ เราอยากได้เป็นแบบไหนก็ นะ ลวดลายสีคลาสสิกแบบ สวยๆก็ พอเสร็จแล้วเราก็ตั้ง ค่า wallpaper ตรงนี้เห็นไหมเขาจะบอกไว้ตรงนี้เราก็คลิกเข้าไปทีนึง เสร็จเรียบร้อยนะ เราก็ออกไป นะเราก็จะได้หน้า background ของเราสวยๆนะ ก็ใครที่ยังไม่เคยทำก็ลองเข้าไปเล่นดูนะลุงอ้วนมี คลิปเล็กๆน้อยๆมาฝาก โอเค เป็นไงบ้างน้องๆพี่ๆเพื่อนๆทุกคนเป็นไงบ้าง ทำเป็นกันหรือยังนะถ้ายังทำไม่เป็นก็เอาคลิปลุงอ้วนดูแล้วก็ทำไปด้วยก็ได้ นะ โอเค ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็ช่วยกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ลุงอ้วนด้วย นะขอบคุณมากครับ